สวัสดีครับพบกับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ วันนี้ผมจะมา ติดตั้งเจ้า Sonoff กับ Air Samsung Inverter ขนาด หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู นะครับ เพื่อเอาไว้ดูครับว่า แอร์ ตัวนี้ตลอดการใช้งานนะครับ ใช้ค่าไฟหน่วย และเราต้องจ่ายเงินค่าไฟเท่าไหร่นะครับสำหรับ หนึ่งหมื่นห้าพัน บี ที ยู ของ Samsung ตัวนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเรามาดู Sonoff หน้าตาเป็นยังไงครับ ครับหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็น Sonoff รุ่นที่มีชื่อว่า Pow ครับ Pow R ทู นะครับ ก็จะเป็นตัว Gen สอง ของ Pow นะครับ ตัวนั้นก็จะไม่มีกระแสบอกว่าใช้ไฟฟ้าที่เราจะเอาไปติดตั้งเพื่อดูค่าเนี่ยกินกระแสเท่าไหร่ครับ ส่วนรุ่นนี้จะมีบอกวัตต์กระแสและโวลต์เลยครับ ก็เลยเลือกรุ่นนี้มาติดตั้ง เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปทำการติดตั้งกันเลยครับ โอเค อ่ะครับ นี่ก็คือเบรกเกอร์ตัวที่ใช้กับแอร์ตัวนี้นะครับ ผมคิดว่าบ้านคุณผู้ชมที่ติดแอร์คงมีเหมือนกันนะครับ อ่า ส่วนผมจะต่อ ส่วน Sonoff ตัวนี้ที่ผมจะต่อเข้าไปนะครับ ก็คือเบรกเกอร์ตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าแทนที่จะต่อออกจากเบรกเกอร์เข้าแอร์เลย แต่ต้องมาต่อผ่านตัวนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะดูค่า แล้วค่อยต่อจากตัวนี้เข้าแอร์อีกทีนะครับส่วนสายนี้ผมได้ทำการต่อเอาไว้แล้วครับ เพราะว่า ระหว่างรอของผมก็ใช้ตัวเป็นปลั๊ก Sonoff เหมือนกันครับ ดูค่าได้เหมือนตัวนี้เลย แต่ว่าจะเป็นรูปแบบปลั๊กแบบนี้ก็เลยต่อสายออกมาจากเบรกเกอร์ เอามาเสียบ ปลั๊กไว้ก่อนนะครับ เพื่อค่าไฟนะครับ หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าปลั๊กแบบนี้มันจะทนกระแสไว้หรือไม่ ที่ผมใช้เป็น Air Inverter ครับ Air Inverter ตอนสตาร์ทมันจะไม่กระชากไฟเหมือนแอร์ทั่วไปครับ ตามสเปคมันกินอยู่ที่ หกจุดหนึ่ง แอมป์นะครับ เพื่อเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่เกิน หกจุดหนึ่ง แอมป์แน่นอนนะครับ ส่วนถ้าเป็นแอร์แบบ fixed speed แบบคือ ตัดต่อแบบธรรมดาที่ไม่ใช่ แอร์อินเวอร์เตอร์นะครับ ก็จะคิดที่ หกจุดหนึ่ง คูณกับ สาม นะครับ ตัวนี้นะครับทนกระแสได้ สิบห้า แอมป์นะครับ อาจจะเกินทำให้ฟิวส์ข้างในขาดได้ แต่สำหรับ แอร์อินเวอร์เตอร์ ไม่มีปัญหานี้ ก่อนจะทำการติดตั้งครับ เราก็ ปิดเบรกเกอร์เลย อ่ะปิดเบรกเกอร์แล้วนะครับ ก็มาดูสายกันนะครับ ตัวนี้ คู่นี้ครับจะเป็นสายที่วิ่งออกไปที่แอร์คือคู่นี้นะครับ ส่วนนี้ออกมาจากเบรกเกอร์ อ่าวิธีต่อนะครับ line line คือเส้นที่มีไฟครับ line out ก็คือตัวที่ออกไปที่แอร์นะครับ ส่วนจากเบรกเกอร์ มาครับ เราจะต่อเข้า in ส่วนตัว neutral ครับ มันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วครับ ไม่ต้องสนใจครับด้านไหนก็ได้ เดี๋ยวเช็คให้แน่ใจครับว่ามีไฟหรือเปล่า โอเคครับ ไม่มีครับ อ่า ข้างล่างนี้มีไฟนะครับ แสดงว่าข้างบนต้องไม่มี โอเคครับ ถูกต้องครับ สายข้างบนนะครับ ออกมาตรงปลั๊กนี้ คู่นี้ออกมาจากเบรกเกอร์ ต่อเข้า in เลย ที่บ้านผมนี่ลายจะเป็นสีน้ำตาลนะ ส่วน neutral จะเป็นสีน้ำเงิน ก็ใช้ไขควงกดลงไปนะครับ แล้วก็เอาสายใส่ไปใน รูข้างล่างแล้วก็ คิดว่าลึกแล้วก็ปล่อย อ่า อ่ะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเอานะครับ คู่นี้จะเป็นเอาครับออกไปที่แอร์ ก็ต่อตรง เอาพุตตรงนี้เลย โอเค ตามนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวปิดตัว cover สายเลยครับ ส่วนผมที่แบบ ผมจะตัวกับหลังห้องด้วยไม่กลับมาครับ โอเค ก็ประมาณนี้ โอเค ตอนนี้ แอร์ยังไม่ทำงานนะครับ ไม่มีไฟสถานะ เดี๋ยวเรามาเปิดเบรกเกอร์ดู ไฟจ่ายมาที่ Sonoff นะครับ อ่ะ กดว่าทำงานหรือไม่ เป็นไฟสีแดงเป็นการ on นะครับ จะมีเสียงแอร์ดังติ๊ดนะครับ คือ แอร์กำลังทำงานอยู่ครับตอนนี้ อ่ะ ก็เสร็จสิ้นนะครับสำหรับการติดตั้ง ต่อไปก็มาตั้งค่าครับ ผ่านโทรศัพท์ในการสั่งงานและดูสถานะต่างๆของแอร์ตัวนี้นะครับ โอเค ไปกันเลยครับ แล้วก็กดค้าง อ่า ประมาณสักห้าวิครับ ให้ไฟแสดงสถานะจังหวะนี้นะครับ มาเอาโทรศัพท์นะครับ เอาวิธีผมจะไปไวๆนะครับ เพราะว่าวิธีติดตั้ง Sonoff เนี่ยครับใน YouTube เต็มไปหมดเลยนะครับ แบบละเอียดเยอะแยะเลยนะครับ ก็พิมพ์แค่ว่าติดตั้ง Sonoff ขึ้นมาเยอะเต็มไปหมดนะครับ ก็ผมก็จะผ่านไปไวๆเลย อ่ะ โหลดแอปตัวที่ว่า eWeLink ครับ ลงทะเบียนอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อ่า อันนี้ตัวที่ผมใช้อยู่ Sonoff ก็มีประมาณนี้ เมื่อกี้เรากดตรงตัว Sonoff แล้วครับ ให้ไฟกระพริบสามครั้ง เสร็จแล้วเรามาบวกเลย ก็เป็นควิกข้างบน แล้วก็จะมาเจอหน้านี้ครับ อ่า หน้านี้ก็คือ ชื่อเราเตอร์ในบ้านครับที่เราใช้พิมพ์ password ของเราเตอร์เข้าไปนะครับ อ่ะ พิมพ์ไปแล้วครับ กด next ครับ แล้วก็รอ พอรอไปสักพักครับก็ขึ้นมาหน้านี้นะครับ แสดงว่าใช้ได้แล้วเนี่ยเราก็ตั้งชื่อได้เลย แอร์ตัวนี้อยู่ในห้องนอนครับ ก็ตั้ง ผมจะตั้งชื่อว่าห้องนอนแล้วกัน อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าตาแอปก็เป็นประมาณนี้เลย นี่เราก็จะมาลองเปิดแอร์กันนะครับ ตัวนี้ที่เพิ่มเพิ่มมาใหม่จะมีการอัปเดตอัปเดตภายหลังครับ ตัวนี้มาใช้ก่อน เปิดเครื่อง เราไปดูแอร์กัน โอเค แอร์ไฟติดนะครับ ทำงานแล้ว ตอนนี้แอร์กินไฟประมาณนี้ครับ คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงาน ยี่สิบ วัตต์ เดี๋ยวเราจะปล่อยแอร์ทำงานไปเรื่อยๆนะครับ จนคอมเพรสเซอร์ทำงานแล้วค่อยมาดูกัน ตอนระหว่างตอนนี้เราไปตั้งก่อนนะครับ ว่าเราจะดูค่าอะไรจากแอปตัวนี้ได้บ้าง ถ้าเราเข้ามาตรงนี้นะครับ เราก็จะเป็นกราฟที่จะใช้ไฟ มันจะบอกว่ากี่หน่วยต่อวัน แล้วก็รวมกันกี่บาทนะครับ ในการตั้งว่าไฟใช้ไปกี่บาทนะครับ มาตั้งตรงนี้ หน่วยไฟที่เข้ามาเก็บตังค์ มันจะตกอยู่ที่ประมาณ สี่ บาทนะครับ ก็ใส่ไป สี่ แค่นี้เลย เสร็จแล้วมันก็จะคำนวณให้เรา ตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ขึ้น ต้องใช้ไปสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ส่วน Sonoff ครับ เวอร์ชันตัวนี้ครับ Sonoff Pow R ทู ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันพิเศษขึ้นมาจากรุ่นก่อน ก็คือจะกำหนด เอ้ย กำหนดกระแส overload ได้ครับ คือตรง Max Current นี่ครับ ถ้าเป็น Air Inverter เราสามารถบวกเพิ่มไป หนึ่ง แอมป์ของตัวเครื่องได้เลย มาทำงานเกินสเปคที่มันระบุไว้ตัวเครื่องเล็กน้อยนะครับ ไม่เหมือน แอร์ พวก Fixed Speed ครับที่ Start Stop นะครับ ตอน Start ครั้งแรกจะทำงานเกินสเปคที่ระบุไว้ประมาณ สาม เท่านะครับ แต่สำหรับ Air Inverter เราตั้งไว้แค่ ตัวนี้ หมื่นห้าพัน บี ที ยู ครับ กินประมาณ หกจุดหนึ่ง แอมป์ ตั้งไว้ ประมาณ แปด ก็พอครับ คือเมื่อฉุกเฉินเกิดไฟฟ้าลัดวงจรอะไรในเครื่องครับ ก็ถ้ากระแสมันเกินตามที่ตั้ง มันจะตัดทันทีครับ ตัดไวกว่าเบรกเกอร์ซะอีกครับ หน้านี้ อ่ะครับ หลังจากรอประมาณ สาม นาทีนะครับ คอมเพรสเซอร์เริ่มทำงานแล้วครับ ดูจากวัตต์ที่ค่อยๆเพิ่มครับ สำหรับแอร์อินเวอร์เตอร์ก็มันจะสตาร์ทประมาณนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าสตาร์ทปุ๊บ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะค่อยๆขึ้นไปตามอุณหภูมิห้องด้วย ยิ่งปรับไว้ต่ำแค่ไหนมันก็ยิ่งวัตต์สูงเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ทำอยู่ สี่ร้อยเก้าสิบ วัตต์ก็ประมาณ สี่พัน บี ที ยู คุณสมบัติอีกอย่างของ แอร์ Inverter ก็คือจะทำได้เกิน เกินสเปคเขาระบุไว้นะครับ มันเรียก บี ที ยู ได้เพิ่มอีก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว ง่ายๆว่ามันทำงานประมาณ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Air Fixed Speed ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ผมได้ตั้งอุณหภูมิเซตครับ หลอกให้แอร์ให้มันทำงานให้ไวขึ้นนะครับ ให้ความเย็นในห้องมันไวขึ้น เพราะว่าแอร์สับสูงตัวเนี้ยมันเรียกความเย็นช้ามากครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่ เจ็ดร้อย เลย ยังไม่สูงสุด ยังไม่เต็มประสิทธิภาพที่แอร์มันทำได้เลยครับ จะมารอดูว่าแอร์สูงกินกระแสเท่าไหร่ แล้วก็กี่วัตต์ รอแป๊บนึง อ่า ผมได้รอมาสักประมาณ รอประมาณ ห้า นาทีครับ ตอนนี้แอร์ได้ทำงานถึงพันกว่าวัตต์แล้วนะครับ ก็อุณหภูมิ ห้า นาทียังจาก สามสิบห้า ครับ เหลือ สามสิบสาม ก็ประมาณนี้ครับ อ่า เดี๋ยวมาสรุปกันนะครับ อ่ะ สุดท้ายแล้วนะครับ เรามาสรุปกันนะครับ คือไอ้ Sonoff ตัวเนี้ยติดไปเพื่ออะไรนะครับ ก็ติดไปเพื่อเราจะได้รู้ว่าแต่ละเดือนน่ะกินไฟเท่าไหร่ ก็ดูกราฟตรงนี้ได้เลย วันที่ สิบสอง เปิดประมาณประมาณ สิบ นาทีครับ ใช้ไป ศูนย์จุดหนึ่ง กิโลวัตต์ครับ ก็คิดเป็นเงินก็ ศูนย์จุดสี่ บาทนะครับ ยังไม่ถึงบาท เพราะว่าเปิดแป๊บเดียว ทุกวันทุกวันมันจะมีกราฟนี้ขึ้นมาแล้ว แล้วก็คำนวณค่าไฟให้เราเรียบร้อยนะครับ เราจะได้รู้ว่าค่าไฟมาจากไหนกันแน่ครับ สิ้นเดือนผมจะทำคลิปมาสรุปอีกทีว่าแอร์ตัวเนี้ยกินไฟประมาณกี่บาทครับ ส่วนหน้านี้ครับก็จะดูพฤติกรรมของแอร์นะครับ สเปคของเครื่องมันบอกว่า พันสามร้อย ครับ ตอนนี้มันทำงานเกิน แต่ก็ไม่แปลกครับ เพราะว่า แอร์ อินเวอร์เตอร์ มันจะสามารถทำงานได้เกิน overload ของมันนะครับ เนื่องจากมันปรับรอบมอเตอร์ได้อิสระ มันจะทำงานได้เกินประมาณสัก สิบ ถึง สิบห้า หรือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในบางรุ่นนะครับ ตัวนี้ หมื่นห้า เอ้ย หมื่นห้าพัน บี ที ยู อาจจะทำงานได้ถึง หมื่นแปดพัน เลยทีเดียวนะครับ ส่วนเราจะให้มันไปคำนวณค่าไฟให้เรา เราก็มาตั้งค่าใส่ตรงนี้นะครับ บ้านผมหน่วยนึงครับ ประมาณ สี่ บาทครับ ก็เลยใส่สี่เข้าไป ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนถ้าอยากรู้อะไรรายละเอียดเจาะลึกอะไรก็ถามเข้ามาได้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้หน้าร้อนแล้ว ทำก็ สิบสอง มีนา อุณหภูมิข้างนอก สี่สิบเอ็ด องศาไปแล้วนะสำหรับวันนี้ อ่ะผมลองตั้งไว้ สามสิบ ครับ ดูว่าคอมเพรสเซอร์มันจะลดรอบลงมาไหม ก็ เหลือ เจ็ดสิบห้า วัตต์ครับ ตามนี้เลย เซอร์ก็ลดลงมาวูบ โอเคครับ นี่นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของ แอร์ Inverter ครับ จะกินไฟตามอุณหภูมิที่มันจะทำงานนะครับ สำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือผมขาดตกหล่นอะไรไปนะครับ คอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ผมก็จะมาทำคลิปแยกอีกที หรือหน้าร้อนนี้อยากรู้อะไรเกี่ยวกับแอร์ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนจากกันนะครับ ก็ดูกราฟกันก่อน เพิ่มเป็น ศูนย์จุดสอง นะครับ กับ ศูนย์จุดแปด บาท ยังไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับ โอเค อ่ะ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ